สวัสดีครับทุกคนมาพบผมนะครับ Dew freestyle นะครับวันนี้นะครับเรามากินส้มตำนะครับมีตำไหลบัวแล้วก็มีไก่นะครับน่องไก่แล้วก็มีตำอะไรนะตำ ปูปลาร้าแล้วก็ใส่กุ้งสดด้วยนะครับเรามากินกันดีกว่า นี่นี่ฮะ ไหลบัวนะครับของโปรดเลย จัดเลยนะครับ
มาไปวัดแล้วมาป่าแล้วมาไปหัวมาไป
อืม อืม อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ไข่เยี่ยวม้าครับ อืม สูตรร้านนี้ก็ใส่พริกแห้ง มันจะหอมอร่อยนะ อันนี้ก็ดอกดอกมัน กินกับ ไข่แดงเค็มนะครับ มาลองกุ้งสดกัน นี่นะครับเอาน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าราดลงไปอย่างนี้นะฮะนี่เลยนะครับ อืม ดี กรอบด้วยนี่หมูยอ อันนี้ปูปลาร้าหมูยอกุ้งสด ข้าวเหนียว อันนี้ไก่นะครับ
เอาของป่าเอา
ข้าวหมักอร่อยอ่ะ มา นี่ของโปรด ไหลบัว
ได้ของหนู เออเอาให้ไปถุง ลืมด้วย มะนาวขวด
<coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ติ๊งๆ นะครับ ผมเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ